สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหวยลาวพัฒนาครับผม ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันสิ้นเดือนกรกฎาคมครับ หวังว่านะครับผม เอฟ ซี คงจะมีโชคมีลาภนะครับ กับช่องเลขนาคราชนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็นะครับผม ก็จะมาสรุปให้นะครับผม แต่ก่อนจะเป็นตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีแต่ความโชคดี อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้รวย ให้รวย ให้รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม นะครับ มาดู อี พี หนึ่ง ก่อนนะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผม รัฐบาลนะครับ ลาวพัฒนานะครับ หก สอง สาม หก หก สี่ นะครับผม นะครับ เลขรัฐเขียนไว้ว่านะครับ สิบสาม งวดถูกมาแล้ว สิบสาม งวดติดนะครับ งวดนี้คืองวด สิบสี่ นะครับ งวด สิบสี่ นะครับ งวดที่ สิบสี่ นะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครูบาอาจารย์ครับผม ที่ให้ช่องเลขราชนะครับ ได้ถูกทำตัวเลขถูกมาต่อเนื่องนะครับ สิบสี่ งวดนะครับ นะครับผม ถูก สิบสี่ งวดติดนะครับ ขอบคุณจริงครับผม มาดูครับผมว่าถูกตัวใดนะครับผม มาดูชุดเด่นก่อนนะครับ ชุดเด่นนะครับ เลขราชวางไว้ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผมนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับผม หก นะครับ เข้าไปที่บนและล่างเลยนะครับ นะครับ ส่วน สาม เข้าไปที่ล่างครับผมนะครับ ประกบคู่ก็ได้คู่ สาม หก นะครับ นะครับ ใน อี พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สี่ครับได้บนนะครับประกบคู่ก็ได้หก สี่นะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผม นะครับ ย้อนกลับมาดูสิบสี่งวดนี้ครับผม นะครับสิบสี่งวดเข้าบนล่างไปทั้งหมดสิบอ่าเข้าบนล่างไปทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะครับ แล้วมาเข้าบนเข้าล่างสลับกันนะครับผมก็ สามงวดนะครับสามงวดก่อนที่จะมาถึงงวดนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับผม นั้นงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่งวดติดนะครับผมนะครับที่เข้านะครับ นะครับสิบสี่งวดนี้นะครับผม เข้าบนล่างแล้วก็ บนนะครับเข้าบนสองครั้งเข้าล่างครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่เข้าบนล่างนะครับแค่สามงวดนะครับนอกนั้นสิบเอ็ดงวดติดนั้นเป็น บนล่างนะครับผม นะครับหวังว่านะครับเลขราชจะจำอ่า เอฟ ซี จะจำได้นะครับว่าเลขราช ทำ ทำถูกจริงไหมนะครับเพราะในคลิปก็มีอยู่แล้วนะครับ มาดูผลครับทีนี้นะครับชุดคุมบนล่างนะครับเราเข้าไหมครับผมสามหกนะครับ สามหกบนล่างนะครับ ชุดคุมบนล่างไม่มีสามหกนะครับผม นะครับ ชุดคุมบนล่างไม่มีสามหก แล้วชุดบนกันล่างล่ะครับ ชุดบนกันล่างมีสามหกนะครับนะครับ สามหกนะครับ สามหกเป็นตัวชนที่เลขราชคัดไว้ด้วยนะครับเน้นไปที่ล่างนะครับเนี่ยครับ สีสีส้มนี่คือล่างนะครับหกสามสามหกนะครับ ดีใจด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับผม นะครับ นะครับมาดูครับหกสี่มีไหมครับ ชุดบนกันล่าง หกสี่ไม่มีนะครับแต่มาอยู่สี่หกตรงนี้ครับผม นะครับเป็นล่างกันบนนะครับผม สองตัวนี้สลับกันออกนะครับสลับกันออกหมายความว่า บนมาล่างล่างมาบนนะครับถึงเขียนว่าบนกันล่างล่างกันบนนะครับ นะครับ คู่จับแต่แรกนะครับผมเข้าไปที่สามหกนะครับเข้าไปที่สามหกนะครับ นะครับผม วางรูดตอนแรกไว้นะครับหกกับแปดนะครับผมนะครับ นะครับผมเน้นไปที่ล่างนะครับกันบนหกนะครับแปดไม่มาครับผม นะครับเข้าคู่นี้นะครับ หวังว่า เอฟ ซี คงจะมีโชคมีลาภนะครับ ใน อี พี หนึ่งเลขราชพยายามอธิบายเข้าใจนะครับผม ต้องฟังนะครับผมเพราะว่าตัวเลขมันเยอะ ถ้าเราไม่ฟังนะครับเราก็จะพลาดโอกาสนะครับ ทีนี้นะครับตัวเลขเยอะๆถ้ามันเข้านะครับ นะครับมันก็คุ้มครับเพราะว่าเลขราชจะทำ อี พี สอง อยู่นะครับผมแต่ให้ฟังตรง อี พี นี้ก่อนนะครับผม นะครับ ทีนี้มาดูครับผมโค้งสุดท้าย อี พี สอง เลขราช ให้อะไรไว้นะครับ นะครับ อี พี สองนะครับผมเลขราชให้รูดบนล่างไว้นะครับ ให้รูดที่แปดกับหนึ่งนะครับผม นะครับแปดกับหนึ่งนะครับ ไม่มาครับแปดกับหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งไม่มา คู่วินครับเลขราชวางไว้ สาม หก สอง สี่นะครับก็เข้าไปที่สาม หกล่างนะครับผม นะครับเข้าไปที่คู่เจาะสาม หกล่างนะครับคู่นี้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วเข้าไปที่สี่ หกบนครับผมคู่นี้นะครับ แต่เลขเลขเลขนาคราชไม่ได้จับคู่ให้นะครับหก สี่ นะครับเสียดายมาก นะครับ นะครับผม นะครับแต่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าเป็นชุดนี้ด้วยนะครับ ครับผม ขอแสดงความดีใจด้วยครับกับ เอฟ ซี นะครับผมที่กดติดตามและเข้ามาชมคลิปเลขราชและได้โชคกับเลขราช คลิปนี้นะครับผม อี พี สอง นี้นะครับผม เข้ามาแล้วสิบสี่งวดติดนะครับผม ไม่เคยหลุดเลยนะครับเดือนกรกฎานะครับทั้งเดือน มาดูต่อครับเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ วันที่นะครับผม วันที่สองสิงหาคมนะครับผม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ เข้าติดต่อสิบห้างวดหรือเปล่านะครับหรือไม่นะครับเลขราชเขียนไว้นะครับ นะครับคอยติดตามวันที่สองสิงหานะครับ มาดูครับผม นะครับ อี พี หนึ่ง เลขราชวางตัวไหนไว้ให้นะครับเรามาดูตัวเด่นกันก่อนนะครับผม ตัวเด่นเลขราชวางไว้หก หนึ่ง สอง สาม แสดงว่าขาดไปอีกสองตัวนะครับที่เลขราชยังไม่วางให้ นะครับ ที่ยังไม่วางให้เพราะว่านะครับผมชุดคุมบนล่างนะครับเอาชุดคุมบนล่างไปก่อนนะครับแล้วเลขนาคราชจะไปทำตัวสับนะครับผม นะครับเช่นเคยนะครับ แค่ตัวเด่นสี่ตัวนี้นะครับผม ถ้าสูตรมามันก็พอมองเห็นแล้วครับว่าตัวไหนจะมาไม่มานะครับ นะครับทีนี้เรามาดูครับผม ชุดคุมบนล่างนะครับผม นะครับ ชุดคุมบนล่าง นะครับเรามาดูก่อนครับผมหกนะครับมีหกไหมครับ เรามาดูชุดคุมบนล่างนี้ก่อนนะครับ มีหกไหม หกมีนะครับผม เขียนไว้ก่อนเลยครับผม นะครับ หนึ่งมีไหมครับผม หนึ่งมีนะครับ สองมีไหมครับผม สองมีครับ สามมีไหมครับผมสามมีสามคู่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูชุดบนกันล่างครับไล่จากหกไปก่อนนะครับ ไล่จากเลขหกเลขหกมีไหมครับผม มีเด่นหกนะครับผมในคู่นี้นะครับ เช่นเคยนะครับผม อย่าไปตกใจนะครับ อย่าไปตกใจกับตัวเลขเยอะนะครับ สูตรนะครับเราต้องทำตามสูตรนะครับเราอย่าไปข้ามขั้นตอนอย่าใจร้อนนะครับผมใจร้อนเราก็ผิดพลาดได้ง่ายนะครับอย่างที่เลขราชเคยเรียนไว้นะครับ มาดูครับหนึ่งครับหนึ่งมีตรงไหนครับผม หนึ่งมีตรงไหนบ้างนะครับ นะครับผม สองแล้วครับผม นะครับ สามครับผม นะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผมทั้งชุดคุมบนล่างและชุด บนกันล่าง แทบจะเข้าทุกตัวนะครับ อย่างสูตร ชุดนี้นะครับผมเข้าทุกตัว ส่วนบนกันล่างที่ไม่เข้าคือเจ็ดแปดนะครับ นะครับดีแล้วครับที่มันเข้าอย่างนี้นะครับมันตัดง่ายนะครับผม มาดูครับผมชุดล่างกันบนนะครับผม หกมีไหมครับ หกไม่มีครับผม หนึ่งมีไหมครับ หนึ่งมีนะครับผม สองมีไหมครับ สองมีนะครับผม สามมีไหมครับผม สามมีนะครับ หนึ่งก็มีหนึ่งสี่ด้วยนะครับ สองก็มีสองสามด้วยนะครับ สองสองสี่ด้วยนะครับ สามก็มีสามสี่ด้วยนะครับ เอาละครับผมทีนี้ มาถึงขั้นตอนการตัดนะครับเลขเด่นสี่คู่นะครับ เดี๋ยวเลขราชจะทำให้ดูก่อนนะครับ สีเขียวจะเป็นบนนะครับผมเป็นบนกันล่างนะครับ นะครับ บนกันล่างนะครับ เลขราชเขียนก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะครับ เอฟ ซี หกนะครับผม หกนี้ครับเน้น เน้นล่างครับ นะครับ เน้นล่างนะครับ กันบน งั้นเรามาไล่หกกันก่อนครับ อ่าเราจะทำ เราจะทำอ่า เอาล่างก็ได้นะครับเอาเลขหกเพราะเลขหกขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงไหนที่มีเลขหกครับ เรามาดูที่ตัวที่ชนนะครับหก หกศูนย์ไม่มีหกหนึ่งครับ สีส้มนะครับเป็นล่างนะครับหกสอง หกสาม นะครับ นะครับ ส่วนชุดล่างกันบนไม่มีหกนะครับ เราเริ่มจะเห็นตัวชัดนะครับชนไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับผม นะครับ ทีนี้ครับผม เรามาดูครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ชุดสองกับหนึ่งนะครับชุดสองกับหนึ่ง นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับสองกับหนึ่ง ชนตัวไหนนะครับ นะครับเลขราชธรรมสีไว้ นะครับเป็นสีเขียวนะครับ หนึ่ง สองครับ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สามครับ สอง สามครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างครับ หนึ่ง สองครับ หนึ่ง สามครับ หนึ่ง ศูนย์ครับเป็นตัวกลับนะครับ ศูนย์ สองครับ ใจเย็นนะครับผม สอง สามตรงนี้ด้วยนะครับผม เก้า สาม แปด สาม โอเคครับ เราเริ่มเห็นตัวชนขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับ เลขนาคราชจะเขียนไว้ให้ก่อนนะครับผมว่า บนนะครับเด่นบนตัวไหนนะครับ คู่ คู่เจาะก่อนนะครับผมมาเริ่มที่คู่เจาะนะครับ อ่าเลขราชจะปิด ปิดสองศูนย์หนึ่งศูนย์ก่อนนะครับผมนะครับ เพราะว่าตรงนี้คู่เจาะจะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สามเป็นตัวที่คู่เจาะเข้ามาในชุดเด่นนะครับศูนย์เป็นตัวกันนะครับเพราะนั้นเลขราชจะเริ่มที่หนึ่ง สองก่อนนะครับ บนนะครับบนจะเป็นสีเขียวนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สามนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สามนะครับ นะครับ สอง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์เป็นตัวกันนะครับเลขราชจะดึง นี่ครับทีนี้เป็นสีส้มนะครับสีส้มหก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม นะครับเป็นล่างนะครับ ทั้งหมดนี่คือพูดบนกันล่างล่างกันบนนะครับแต่แยกให้ดูก่อนว่าเน้นไปทางล่างหรือบนนะครับ สีส้มคือล่างนะครับเน้นล่างกันบน นะครับ ส่วนสีเขียวคือเน้นบนกันล่างนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผมเลขทั้งสี่คู่นี้ครับสี่ สี่ตัวเด่นนี่ครับ จะมีหกมีหนึ่งมีสองมีสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตามสถิติที่เลขราชทำ ทำตัวเลขมานะครับผม ก็ นะครับอาจจะเป็นคู่เบิ้ลหนึ่งคู่นะครับไม่เบิ้ลก็เป็นตัว ตัวคู่ชิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับมีคู่เบิ้ลมีหนึ่ง หนึ่งกับสอง สองนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สมมุติถ้าสองมาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สองมาด้วยนะ เพราะนั้นเลขราชจะเขียนนะครับครั้งนี้จะเขียนกันเบิ้ลไว้คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สองด้วยนะครับแล้วกันสอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยมาอยู่ในสูตรสับนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูที่สูตรสับ นะครับผม ทีนี้นะครับผมเลขนาคราชก็จะแบ่งสีให้เหมือนเดิมนะครับผม จะได้ไม่ต้องงงนะครับผม สีส้มคือล่างนะครับ ล่างกันบนนะครับสีส้ม สีเขียวคือบนกันล่างนะครับ นะครับไม่งงนะครับ เอฟ ซี ครับเลขนาคราชพยายามจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับผมนะครับ งวดนี้นะครับผม ได้ตัวคู่เจาะค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างน้อยตัวนะครับ ได้บนมานะครับคู่เจาะไปสามคู่ได้ล่างมาสามคู่นะครับ ได้ตัวกันมาสี่คู่นะครับเท่ากับเลขทั้งหมดสิบคู่นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเลขราชจะไปทำคู่ทำตัวสับนะสูตรย่อย ว่ามันตรงไหมครับต้องหาตัวเด่นอีกสองตัวนะครับความประกบแล้วทำตัวตัดอีก นะครับ ขอให้มันเข้ามาชนกันนะครับให้มันโดนกันนะครับ ตัวจะได้น้อยๆนะครับ ทีนี้นะครับจากเลขทั้งหมดเวิร์กนี้นะครับ นะครับมี เอฟ ซี บางท่านก็มองว่าเลขมันเยอะนะครับ แต่ถ้าทำจากสูตรแล้วจะเห็นได้ว่าเยอะๆคัดมาได้ขนาดนี้แหละครับ เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ทำไมต้องเขียนให้เยอะๆตรงนี้ครับ เขียนไว้ให้ดูครับผมถ้าโอกาสที่มันไม่เข้าตรงที่คู่ชน ถ้ามันมานะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันมาจริง สูตรเราไม่หลุดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับวิธีการแต่ถ้าเราไปมองแล้วว่าเลขมันเยอะ เราไม่มาดูตัวที่เลขนะอธิบายแล้วก็ตัวคัดเน้นออกมา เราก็จะเสียโอกาสนะครับ นี่แหละครับคือการที่เลขราชบอกเป็นห่วงนะครับห่วง เอฟ ซี ทุกท่าน อยากให้ฟังนะครับ ขอร้องให้ฟังนะครับการฟังที่ดีนะครับเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับเงินทองเป็นของของเรานะครับ นะครับถ้าไม่ฟังนะครับมีเกิดความเสียหายมาแล้วก็เกิดความรู้สึก ที่ไม่ดีนะครับเพราะไม่มีใครอยากเสียนะครับผม ทีนี้นะครับผม นะ หกตัวนี้นะครับ นำไปนะครับผมเช็คข้อมูลเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นได้เลยนะครับผม ว่าตัวนี้เหล่านี้จะมาไหมชนกับอาจารย์สำนักไหนนะครับ ส่วนตัวเด่นทั้งสี่ตัวนี้นะครับไปทำสถิติว่า นะครับหก หนึ่ง สอง สามอาจารย์สำนักใดให้หกกี่ครั้ง มาบนหรือมาล่างหนึ่งกี่ครั้งสองกี่ครั้งสามกี่ครั้งมาบนหรือมาล่างนะครับผม นะครับ ก็ย้อนกลับมาดูความนะครับความสำเร็จ ของวันนี้นะครับผม ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับผม นะครับ ก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแตกทั้งบนทั้งล่าง นะครับผมได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้ง อี พี สองและ อี พี หนึ่งนะครับผม เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม สำหรับคลิป อี พี หนึ่ง นี้นะครับเลขราชก็ขอนะครับ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราชด้วยครับผม เลขราชต้องการนะครับผม การกดไลค์กดแชร์นะครับการกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราชจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับ ต้องการมีรายได้นะครับในช่องทาง YouTube นะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันถ้าเห็นว่าเลขราช นะครับผมนำตัวเลขมาเสิร์ฟให้ เอฟ ซี เป็นประโยชน์เป็นแนวทางที่ดีแล้วนะครับผม นะครับหวังว่า เอฟ ซี คงจะแชร์ออกไปนะครับ นะครับช่วยๆกันครับ และกดติดตามด้วยนะครับผม ท้ายนี้ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ